โอ้โหทุกคนครับ นี่คือปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นใหญ่ครับ สอง นิ้ว สาม แรงม้านะครับ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ head ปั๊มก็เยอะ head ปั๊ม เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็คิวน้ำเยอะมากครับ สิบแปด คิว หรือว่า หมื่นแปดพัน ลิตรต่อชั่วโมง น้ำแรงมากดูดิครับ เห็นไหมน้ำออกมาแรงเต็มท่อเลยครับ นี่คือปั๊มบาดาลรุ่นใหญ่ซึ่งให้ปริมาณน้ำเยอะมากๆครับ จุดเด่นเลยนะทุกท่านนะปั๊มรุ่นนี้นะหนึ่งเลยคือ head ปั๊มเขาเยอะใช่ไหมย่อนบ่อบาดาลลึกๆได้ และที่สำคัญครับส่งไกลนะเข้าท่อเมนเนี่ยสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรสบายเลยนะโอ้โหแล้วก็ปริมาณน้ำเยอะมากนะครับ หมื่นแปดพัน ลิตรหรือว่า สิบแปด คิวนะครับอ่ะพี่หมีขึ้นสเปคปั๊มมาให้นะครับสเปคอยู่ด้านหน้าแล้วทุกท่านสามารถ save หน้าจอเอาสเปคไปใช้กันได้เลยนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับจะเป็นปั๊มรุ่นยอดนิยมเป็นปั๊มรุ่นใหญ่จาก Candelo นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell รับแสงได้สองหน้าจำนวน แปด แผงนะครับต่ออนุกรมกันได้เลยนะครับแล้วก็เป็นปั๊มสำเร็จรูปนะครับแค่เสียบปลั๊กปุ๊บยกเบรกเกอร์แค่นี้ปั๊มทำงานใช้ไฟฟรีจากแสงแดดได้เลยนะครับเอาแล้วที่สำคัญนะพี่หมีบอกนิดนึงนะข่าวดีเลยปั๊มรุ่นใหญ่นะครับมีคูปองส่วนลดพิเศษเยอะมากนะครับสำหรับท่านที่อยากได้คูปองส่วนลดนี่เลยนะครับแคปหน้าจอเอาคูปองส่งให้ทีมงานที่ร้านพี่หมีโซเซลได้เลยนะไปใช้เป็นส่วนลดสำหรับปั๊มรุ่นนี้เลยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่กำลังสนใจอยากได้ปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์ไปใช้ในไร่ในสวนนะครับง่ายๆเลยนะครับกดติดตามช่องรายการพี่หมีโซลาร์เซลล์เอาไว้หรือพิมพ์คอมเมนต์ปรึกษาได้ฟรีทุกวันนะครับใครสะดวกอยากมาเยี่ยมชมโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์อยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราบางเขนกรุงเทพพี่หมีเปิดร้านมาแล้วสิบปีมีบริการจัดส่งโซลาร์เซลล์ให้แบบนี้นะครับส่งฟรีทั่วประเทศครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับ